ค่ะจุดประสงค์ผ้าป่านะคะ เพื่อที่จะมาทำหลังคา โรงครัวนะคะ ศาลาใหญ่มากค่ะ เสายี่สิบสี่ต้นนะคะ ก็มี เอฟ ซี นะคะ หลายท่านเลย มีคุณเองเมเดนะคะ มีพี่นกน้อยนะคะนี่ที่มาทำด้วยกัน มีหลายๆท่านเลย พี่ทิพย์แล้วก็อีก เอฟ ซี หลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ อันนี้วันแรกของการทำงานของสองพ่อลูกนะคะนี่
เขาไอ้ประกอบเอาขึ้นไปมัดบนต้นไม้เลยแล้วก็กวาดสองคน
ก็มาอยู่ใกล้ๆวัดอาจารย์สมบัตินี่แหละ
ว่า เอาขึ้นไปกองขึ้นไปมัดบนต้นไม้แล้วก็ยืนกวาดอยู่สองคนเหรอ
<laughs> มาดู จุดที่พ่อนิ่มทำงานกับลูกชายนะคะนี่
จุดเฝ้าระวัง
จุดเฝ้าระวังจุดที่สิบห้านะคะ เอฟ ซี นี่ ก็จะดูแลนะคะภูเขาแต่ละลูก บริเวณห้วยประสานเนาะเขาเรียกว่าจุดภูหลวงบ่พ่อนิ่ม
ผู้หลวง
ภูหลวงนะคะทุกคนนี่
พวกกรอก
บ้านกกอกก็จากบ้านมาที่ทำงานกี่กิโลนะนี่
สอง
ประมาณสองกิโลนะคะ ก็จะมีสวนมันชาวกกอกนะคะบริเวณแถวนี้ นี่ก็ภูปลาเฮียนะคะ เอฟ ซี นี่ เขาลูกนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนค่ะ แล้วก็มาเขาลูกนี้ก็ ภูผาแอกนะคะนี่ มาอยู่จุดเฝ้าระวังไฟป่า อันนี้ก็มาวัดนะคะก็เลย แวบมาตรงนี้ค่ะทุกคน
ถวายแล้วหรอบ่
ถวายแล้วได้แสนกว่า
โอ้ ไล่ลงครัวแล้วเนาะ
ก็มีร่มนะคะทุกคนนี่ มีร่มเงาให้พักผ่อน เดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนมาอีกเนาะ
รอดูวันแรกเขาอาจ
เออ อันนี้วันแรกวันนี้นะคะ
ยังหลงอยู่มั้ง
บางทีหาจุดไม่เจอก็มีเนาะ ส่วนคุณแม่ก็จะกลับนะคะไปดูแล ห้าสาวก่อน
เที่ยงแล้ว
ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกวันนี้เรามาร่วม บุญนะคะผ้าป่าวัดภูหลวงนะคะ เพื่อที่จะ ทำโรงครัวนะคะ เอฟ ซี เราก็มาดูกับข้าวกันนะคะเช้านี้ โอ้โหกับข้าวนะคะนี่ อันนี้เป็นโซน ของหวานนะคะ เอฟ ซี ผลหมากหลากไม้นะคะ ของหวานก็หม้อใหญ่เบ้อเร่อเลยนี่ เยอะมากเลยค่ะ ข้าวต้มข้าวหนม บังข้าวหลาม
ครับไปทานกันให้ห่อ ใส่บาตรเลยนะครับเด้อ
อันนี้
ใส่บาตรให้ครูบาอาจารย์
ก็จะเป็นของหวานมันสำปะหลังนะคะนี่
แล้วก็จัง
นึ่ง ข้าวโพดอันนี้เป็นโซนผักนะคะทุกคน โซนผัก ผักสด มีสะเดา มี โซนตำก็จะมีตำถั่ว
ค่ะใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อมาหอยแล้วก็พาเดียวใส่บาตรใส่
นี่ โอ้โห กับข้าวเยอะมากค่ะ
นะโมตัสสะก่อนครับ
เป็นทอด เป็นอะไร เยอะแยะมากมาย
เฮาใส่บาตรแล้วเฮาจังได้ทำพิธี ไหว้พระรับศีล
ไข่ลูกเขยนะคะ อันนี้
ไหว้พระรับศีลแล้วเพิ่น เพื่อศีลพรเฮาละกาเพิ่นกามาบิณฑบาตไป เอาอาหารเนาะ
ยาวเลย นี่นะคะ อันต้นกันกกอกค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปใส่บาตรกันนะคะ
โอ้ของเธอจะต่อเขาโลดเขามาเฮ็ดบุญนี่นี่เต็มติ๊บอยู่หั่นน่ะ เออเอามาโลดใส่บาตรอือ
ครับพี่น้องวันนี้ก็ได้มาร่วมบุญ วัดถ้ำภูหลวงครับบ้านกกอกครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังญาติโยมเพิ่นกำลังใส่บาตร งาน ผ้าป่า วัดภูหลวงบ้านกกอก นะฮะ ตั้งกล้องเขาหน่อยได้ได้ปะ ได้ไหม นะตั้งตรงนี้ ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ เดี๋ยวได้ส่งสัญญาณให้ว่าถ่ายเลย เพราะว่ามันตั้งวิดีโอไว้เรียบร้อยแล้วนี่ กดให้ตัวนี้แล้ว
จะได้ไป สุขสันต์ ที่เรานั้นสร้าง ที่เรานั้นสร้าง กันมา จะได้รับผลบุญผลกุศลที่เราสร้างเราทำ ครับผู้ข้ากะว่าหลายและกะขอ
นี่นะคะก็จะถวายต้นผ้าป่านะคะ
ครับต้นต้นเอาเข้ามาเลยครับ ตระกูลตระกูลอำมาตย์ทองครับ
ก็
เข้ามาเลยครับเด้อมานอกพระอาจารย์เลยครับ
ก็ ทำการ ปลูกต้นไทรนะคะ ต้นไม้ ใน ตลาด แล้วก็จะ ผ้าป่า
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะครับย่อเด้อบัดนี้ สัพเพเทวา อนุโมทันตุ สุทินัง วัตเมธานัง อาสาวา ขยวหังโหตุ อนาคเตกาเล ทานังเม ปาริสุทธัง อสมุลโห ศีลทานัง นิพพานังปรมังสุขัง เรายินดีในทาน การให้ของจงสำเร็จอาสวะไขยสิ้นไป อย่างเครื่องดองสันดาน ในอนาคตการ เบื้องหน้าโน้นเทินสาธุ อิ มานิมยังพันเต บังสกุลาจิวลานิ ปัจจยทานัง ภิกขุสังฆสา โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังพันเต บังสกุลาจิวลานิ สัปปริวลานิ ปฏิคานหาตุ อามหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา จาตกานันจา ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย เครื่องบังสกุล และปัจจัยทาน แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับเครื่องบังสกุล และปัจจัยทานพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุครับประเคนด้วยนะครับ